กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคนนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอา สวัสดีเอา สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็ คนที่มีชีวิตในโลกนี้นะครับ ที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2J ฟาร์มนะครับก็อยู่กับบ่าวจิม เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับกับมื้อนี้กับมื้อพิเศษวันแม่นะครับโปรโมชั่นวันแม่ พามาชมงัวพามาเปิดราคา มีวันแม่นะครับเอาแม่กับลูกแม่ลูกมาเปิดราคานะครับนี่นะครับ เดี๋ยวราคานะครับ ผมแปะไว้แล้วปกคลิปนะครับ ตัวนี้ เขามาดูเลยนะครับ เขามาดูผมบรรยายสรรพคุณเลยนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ แม่ลูกนะครับโปรโมชั่นวันแม่จัดเต็มครับไปรับชมกันเลยนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวจะเอาเป็นโคมแรกแล้วก่อนตัวนี้โคมสองเพิ่นนะครับ ตัวนี้ พูดนี่โคมแรกครับ โคมแรกตัวนี้แม่นะครับ ลูกสองลูกสองหรือลูกแรกตัวนี้ แม่ลูกสอง นี่นะครับเบิ่งเอานะครับ ตัวนี้เป็นห้อยล่ำปีนิดนึงนะครับ ตัวนี้แม่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะโฆษณาจะบอกไปก่อน ตัวนี้เป็นงัวเครื่องแดงนะครับ งัวจิ้มแดง แต่ไม่ธรรมดาผลงานเพื่อนนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆตัว แม่กลางๆ ตัวนี้นุ่มหนีบให้แล้ว นะครับ เป็นนุ่มตินนุ่มติงนิดหน่อย ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ รักษารับประกันหายให้เลย นะครับ นี่นะครับ แม่เพิ่นแม่ลูกตัวที่สอง ตัวนี้เบิ้งแม่นี่สิเบิ้งพ่อกระเทินครับขั้นบ่เห็นลูกนี่ นี่มาเบิ้งลูกเพิ่นครับอันนี้ ลูกเพิ่น นี่นะครับ ลูกเพิ่น ชมรอบๆตัวลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนก็ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นได้4 เดือนพ่อได้ก็
มีอยู่เดี๋ยวต้องหาใบ
โอ้มีอยู่นะครับเดี๋ยวสิหาใบไม้เบิ้งนะครับงัวเพิ่นมันหลายนะครับงัวอยู่คอก นี่นะครับดูเพิ่นไว้4 เดือน เบิ้งแผ่นหลังเรื่องสีนี่แดงขนาดนะครับ ตัวนี้ไผเอาไปนี่ ห่วยเลี้ยงอีกจัก ได้ปีกว่านี่เป็นกำไรแน่นอนนะครับงัวตัวนี้เรื่องเนื้อหนังมั่งสาเบิ้งเอาเลยจังมาแม่ก็สิได้เสียบแล้วครับ แม่เพิ่น นี่ครับกุ้งดากเงืองหางคือดือ <laughs> นี่เอาเบิ้งช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง นี่นะครับตัวนี้ตำนงตำนี้รับประกันให้เบิร์ดเนาะตัวนี้ ตำนี้รับประกันดูหางนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ ตัวนี้วัวแม่นะครับ เป็นแม่ เครื่องแดง ลูกเป็นเครื่องดำนะครับ ลูกหลอดย่างดี นี่ ครับ ผลงานแม่ให้ลูกดีให้ลูกงามเอาแนวนี้ครับไปเลี้ยงนี่ราคาถึกๆนะครับ ตัวนี้ราคา60,000เท่าไหร่ก็67,000 67,000เปล่ายกหูโทรศัพท์มาเด้อนะครับเดี๋ยวก่อนมาสีอังก่อนนะครับ นี่ครับกินยาดีๆฝานเครื่องตัดหญ้านะครับเบิ้งนะครับหญ้าขี้ตอขี้ต้มนี่ นี่ครับกินดีเล่มดี นิสัยดีหูเชื่องนะครับ จับได้ใบได้นะครับตั้งเพียไข่จากหวงลูกหวงเต่าจักหน่อยมันงัวแม่ลูก มาเอาโคมที่สอง โคมนี่ก็เป็นไทยกลางเหมือนกัน นี่ครับ เรื่องกินก็กินดีคือกันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ลูก ได้อายุเท่าไหร่ลูกเพิ่น4 เดือนกว่า นี่ครับ ลูกเพิ่นกับกินบะฮีคือกันนะครับ หญ้าน้ำแมวหมอบนี่ล้าวใส่ล้าวใส่รถ นี่ครับเพิ่นก็จะเขินกล่องจักหน่อย ตัวนี้ลูกเพิ่นนี่จะบ่ค่อยหนาซ้ำตัวนั้นนะครับ ลูกเพิ่นอายุ4 เดือนกว่าลูกพ่อใดก็ตัวนี้ พ่อบ้านๆบ่ พ่อบ้านๆพ่อบ้านๆผลงานสวย ว่าลูกแรกนะครับ ตัวนี้แม่เป็นเครื่องดำ ลูกกับเครื่องดำนะครับบ่เป็นเครื่องแดงเด้อตัวนี้ เรื่องตำนงตำนี้รับประกันให้ครับ ลูกโค้งลูกคางสี่โค้งบ่มีครับซื้อแต่งวดดีๆแล้วมาไว้คอกมักของดี ของห่างเบามากนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ก่อนสิจบคลิปนะครับเดี๋ยวโปรโมชั่นวันแม่ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปก่อนเบอร์โทรเจ้าของ ผู้ติดต่อเบอร์โทรนะ 098-616-3140 นะครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับใครติดต่อหมู่ผมมาได้ก็ติดต่อผมก็ได้นะครับ ก็เบอร์โทร 0644906821 นะครับเบอร์บาวจิมกับบาวจอน พิกัดคอกนะครับกระตั้งอยู่บ้านไม้เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ส่วนสูงเดี๋ยวส่วนสูงแม่นี่สีเล่าๆงัว130 บวกเนาะอยู่ในเล่าๆนี่นะครับเดี๋ยว บวกลบอยู่ในเล่าๆ130นะครับทั้งสองแม่นี่ เดี๋ยวตัวนี้โคมนี่เท่าใดก่อนราคา 68,000นะครับ6768โทรมาติดต่อได้ครับ เดี๋ยวสำหรับเรื่องเล่าโดยประมาณนะครับกับมีเพียงเท่านี้นะครับกับมือนี้บ้าวจิมก็ได้กลับมาบ้าน มาพักผ่อนในช่วงเทศกาลวันแม่นะครับกสิพามาอัปเดตให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับไผจากเบื้องโค้มหมื่นโค้มแสน เดี๋ยวจัดเต็มให้แน่นอนครับ เดี๋ยวสำหรับเรื่องเล่าโดยประมาณมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ